ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ เข้าสู่ช่องพูดถึงหนัง วันนี้เราจะมาคุยกันถึงซีรีส์ที่ชื่อว่า monstrous ซีรีส์เกาหลีแนวสยองขวัญที่ท่านผู้ชมสามารถหาดูได้ผ่านสตรีมมิ่งออนไลน์ของ viu เลยครับ ตัวซีรีส์จะมีทั้งหมด 6 ตอน และแต่ละตอนก็ใช้เวลาในการดูไม่เกิน 40 นาที เรียกได้ว่าสั้นกระชับเหมาะกับท่านผู้ชมที่มีเวลาจำกัดอีกด้วย โดยพล็อตหลักๆของซีรีส์จะเล่าเกี่ยวกับเศียรพระพุทธรูปอาถรรพ์องค์หนึ่ง ที่ถูกขุดขึ้นมาเพื่อนำไปใช้เป็นแลนด์มาร์คประจำอำเภอ แต่กลับกลายเป็นว่าเศียรพระองค์นี้ได้แสดงอิทธิฤทธิ์เปลี่ยนคนในหมู่บ้านจนเกิดคลุ้มคลั่งไล่ทำร้ายกันเลยครับ ซึ่งตัวผมเองที่ก่อนหน้านี้ได้มีโอกาสดูเรื่องสวหาร The Six Finger และเรื่อง The Eight Night ก็ยังแอบรู้สึกว่าซีรีส์ Monstrous เรื่องนี้มันค่อนข้างมีความน่าดึงดูดอยู่มากกว่าพอสมควรเลย ในแง่ของการใช้ไอเดียเศียรพระมาเป็นตัวชูโรง และพวกไอเดียเหล่านี้พอได้ย้อนกลับไปมองรายชื่อคนเขียนบท ก็ไม่ค่อยแปลกใจสักเท่าไหร่เลยครับ เพราะมีทั้งคุณยอนซังโฮผู้กำกับจากเรื่อง Train to Busan อีกทั้งยังมีคุณรยูยองแจที่กำลังจะปล่อยผลงานชิ้นใหญ่ใน Netflix อย่างเรื่อง Money Heist นอกจากความสยองขวัญสั่นประสาทแล้ว ซีรีส์สามารถเล่าในประเด็นส่วนอื่นได้ดีอีกด้วยแหละครับ ทั้งเรื่องความเป็นสืบสวนเล็กๆ ที่สามารถเพิ่มความกลมกล่อมให้กับซีรีส์ได้ระดับหนึ่งเลย เพราะในเรื่องจะมีการพูดถึงตัวละครอย่างอิลจูกับซองวอน พระสองรูปที่พยายามค้นหาวิธีปราบวิญญาณร้าย อีกทั้งยังได้รับความช่วยเหลือจากตัวเอกของเรื่องที่ชื่อว่าจองกีฮุน เจ้าตัวเป็นนักโบราณคดีที่เชี่ยวชาญพวกเรื่องเหนือธรรมชาติครับ ถึงแม้ตัวประเด็นสืบสวนตรงนี้จะไม่ได้ซับซ้อนพลิกล็อกอะไรมากมาย แต่มันก็ช่วยดึงดูดผู้ชมที่เขาอยากรู้ว่าแท้จริงเศียรพระอาถรรพ์องค์นี้มีที่มาที่ไปอย่างไร อีกหนึ่งประเด็นที่น่าสนใจไม่แพ้กันเลย คือบทดราม่าที่จะเน้นหนักในเรื่องความสัมพันธ์ของคนในครอบครัวแหละครับ ที่มันจะเชื่อมโยงไปถึงเศียรพระอาถรรพ์อีกด้วย เชื่อมโยงยังไง เชื่อมโยงในที่นี้คือซีรีส์จะเล่าประมาณว่าเศียรองค์นี้มีพลังอำนาจทำให้คนที่จ้องตาเกิดภาพหลอนเกิดเรื่องราวร้ายๆในอดีต และเรื่องร้ายในอดีตที่ว่านั้นส่วนมากก็จะเป็นเรื่องความสัมพันธ์ของคนในครอบครัวนี้แหละครับ อย่างเช่นพระเอกของเรื่องอย่างจองกีฮุนเจ้าตัวเคยเสียลูกสาวไปจากอุบัติเหตุรถชน หรือตัวละครเด็กหนุ่มอย่างฮันโดกยองที่ไม่ค่อยลงรอยกับแม่ของตัวเองสักเท่าไหร่ วันๆเจ้าตัวชอบหาแต่เรื่อง ชอบหนีออกจากบ้านไปอยู่กับหัวโจกประจำอำเภอที่ชื่อว่าควักยงจู และไอ้เจ้าควักยงจูคนนี้ก็ดันมีปมแย่ๆกับครอบครัวตัวเองในอดีตซะอีก เรียกได้ว่าประเด็นดราม่าเหล่านี้มีจุดยึดโยงกับเศียรพระอาถรรพ์ได้อย่างน่าสนใจเลยเลยครับ ไม่ใช่ใส่พวกดราม่าเข้ามาแค่จะเรียกน้ำตาจากผู้ชมเฉยๆ หรือใส่เข้ามาเพื่อยืดเวลาของซีรีส์ออกไปเท่านั้น ส่วนงานด้าน production ตรงนี้ก็แทบไม่มีข้อติเลยแหละครับ หลายฉากทำออกมาค่อนข้างเนียบ ยิ่งพวกฉากโหดต่างๆที่คนไล่ฆ่ากัน หรือจะเป็นฉากช่วงแรกที่คนคลั่งในโรงพักจนกระดูกหักเลือดไหลนองพื้น ยอมรับโดยตรงครับว่าซีนเหล่านี้มันเล่นเอาผมเท้าจิกพื้นไปไม่น้อยเลย แต่พอซีรีส์เองมีเวลาในการเล่าที่มันค่อนข้างจำกัด บวกกับ speed ในการดำเนินเรื่องที่มันไปเร็วซะเหลือเกินครับใน 3 ตอนท้าย มันเลยเลี่ยงไม่ได้ที่จะเกิดช่องโหว่หรือข้อเสีย ตอนที่ผมดูรู้สึกได้ว่าความกลมกล่อมของซีรีส์เองนั้นมันไปกองอยู่ 3 ตอนแรกอย่างเห็นได้ชัด การเปิดเรื่องมาชวนติดตาม เราค่อยๆเห็นความเปลี่ยนแปลงไปทีละเล็กละน้อยของคนในหมู่บ้าน หรือภัยพิบัติแปลกๆที่เกิดจากเสียงพระอาถรรพ์ก็ถูกเล่าออกมาในจังหวะที่มันไม่เร็วเกินไป มีดึงช้ามีใส่ความ slow burn เข้าไปบ้างให้คนดูพอตื่นเต้นเล่น แต่พอเป็น 3 ตอนหลังทุกอย่างที่เล่ามาก็ดูรวบรัดไปหมดแล้วครับ ยิ่งตอนที่คนเกิดไล่ฆ่ากันหน้าที่ว่าการอำเภอ ผมแอบรู้สึกว่ามันเป็นจุดเปลี่ยนของซีรีส์ที่มาไวไปสักหน่อย ในความคิดส่วนตัวผมคืออยากให้มันค่อยๆไป เหมือนตอนที่คนคลั่งในโรงพักมากกว่า พอมันเริ่มชุลมุน หลายอย่างมันเลยดูเป็นหนังซอมบี้ไปนิดหนึ่ง ในส่วนของตัวละครนั้นบางคนก็น่าสนใจครับ แต่บางคนก็โดนตัดบทไวไปหน่อย เช่นตัวละครอย่างควักยงจู นักเลงประจำอำเภอที่เปิดตัวมาค่อนข้างหวือหวาเลย อาจจะเด่นกว่าตัวละครของฮันโดกยองซะอีก แต่อยู่ดีๆซีรีส์เองกลับตัดบทเจ้าตัวไปดื้อๆครับ แอบเสียดายที่น่าจะเก็บเจ้าตัวไว้ใช้ในตอนท้ายของเรื่อง เป็นอะไรที่อาจจะทำให้คนดูสนุกขึ้นมากว่านี้แน่นอน ในส่วน airtime หลักๆของเรื่องมันก็ไปกองอยู่กับ 2 ตัวละครอย่างจองกีฮุนกับอีซูจินเซเยอครับ เพราะเรื่องราวในอดีตของทั้งคู่จะมีผลโดยตรงกับตอนจบ มันเลยเกิดความเสียดายเลยครับว่าถ้าเกิดมีการกระจายบทในสัดส่วนที่เท่ากันมากกว่านี้ อาจจะช่วยเพิ่มความกลมกล่อมของซีรีส์ขึ้นไปอีกระดับเลยทีเดียว สรุปโดยรวม Monstrous เรื่องนี้เป็นอีกหนึ่งซีรีส์ที่ต้องใช้คำว่าดูสนุกเกินคาดเลยครับ ทั้งงานด้านการแสดงงานด้าน production ที่ต้องบอกว่าผู้กำกับเองก็ใส่เต็มไปไม่น้อยเลย ถึงแม้เวลาในการเล่าเรื่องมันจะมีน้อยเกินไปจนหลายอย่างดูรวบรัดไปซะหมด แต่ถ้าเรามองภาพรวมขององค์ประกอบทุกอย่าง ซีรีส์เรื่องนี้ก็ยังคงเป็นซีรีส์ที่น่าดึงดูดผู้ชมอยู่ดีเลยนะครับ และสุดท้ายเราคงต้องมาลุ้นกันว่าจะมีการสานต่อในซีซั่นถัดไปไหม เพราะตอนจบเหมือนผู้กำกับเองจงใจทิ้งประเด็นชิ้นใหญ่เอาไว้ด้วย ราวกับว่าจะมีการเปิดจักรวาลเล็กๆของ Monstrous ก็เป็นไปได้ครับ สุดท้ายนะครับ ถ้าท่านผู้ชมชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไป และเป็นกำลังใจให้ช่องพูดถึงหนังของพวกเราด้วยนะครับ